โอเค สวัสดีครับ อยู่กับช่องของวินนะครับ ตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้วินช่องของผมนะได้การทำการเปลี่ยนชื่อเป็น WINRIDER Channel นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ ก็ น่าจะดีขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในคอนโดของป้าผมนะครับ ไม่ได้อยู่บ้านนะครับ แล้วก็มีขาตั้งกล้องนะครับ ก็ดีมากเลยนะครับ ขาตั้งกล้องเนี่ยแล้วจริงๆขาตั้งกล้องมาพร้อมกับไฟนะครับนะก็ไม่ได้ทำคลิปมาประมาณนึงแล้วครับ ก็เพิ่งออก บล็อกที่ไปเรียนที่จุฬามานะครับ <laughs> ก็ถือว่า ทำเต็มที่แล้วนะครับ ก็ ดีไม่ดีก็ขออภัยด้วยครับ วันนี้จะมา พูดถึงช่วงนี้เหรอช่วงนี้น้องๆนี่เรียนรด.กัน จบ10สัปดาห์แล้วใช่ไหมครับ อาจจะมีบางคนที่ยังเรียนอยู่เพราะว่าอาจจะเป็นห้วงที่2ก็ได้นะครับ ก็จริงๆแล้วพี่รีวิวมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้มีแบบรีวิวแบบ ส่วนที่เหลือใช่ไหมครับนะปีหนึ่งอาจจะไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่ก็เหมือนน้องไปสอบเทสร่างกายปกตินะครับ แต่วันนี้ที่มาพี่จะมาพูดถึงก็คือจะเป็นพูดถึงเกี่ยวกับ การไปทริปที่เขาชนไก่จากหลายเดือนที่เราค้างไว้นะครับ ตั้งแต่วันที่3แล้วก็คือตั้งแต่ทำวันที่3จบไปก็ไม่ได้ทำอีกเลย แต่ตอนนี้ก็มีเวลาทำแล้วนะครับ ก็จะพูดถึงวันที่4นะครับ ก็ขออภัยที่มาช้าแต่ว่าช่วงนี้ก็เข้าบรรยากาศอยู่นะครับว่า ประมาณอีกประมาณ2เดือนน้องต้องไปเขาชนไก่ใช่ไหมครับ ต้องไปฝึกภาคสนามสลับชั้นปีที่2ถึงชั้นปีที่5นะครับ ทั้งชายและหญิงนะครับ แต่ปี1เราก็จบแล้วเนาะสอบภาคปฏิบัติอะไรก็จบแล้วเนาะ อะไรเงี้ยครับ ก็จะมาพูดถึงวันที่4นะครับ วันที่4ของเรานะครับ วันที่4นะ ก็เรายังอยู่ สถานีฝึก32ใช่ไหมที่เราไป ฝึกกันในป่าทำบุคคลทั้งเรากลางวันจนถึงกลางคืนอะไรเงี้ยครับ ก็เราก็จะปลุกประมาณ 4:30 แล้วก็ไปรวมพลนะครับ แล้วเราก็จะเดินจากสถานี232ไปสถานี33นะครับ ซึ่งทางมันมืดมากเลยครับ ก็เกาะเพื่อนเอาไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปกินข้าวเช้ากันตรงนั้น ก็แบบถึงตอนนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการ วางสัมภาระไว้อีกที่หนึ่ง แล้วก็ไปลงพลอีกที่หนึ่งนะครับ ถ้าเห็นโพเดียมอยู่ทุกคนก็รู้ว่าโพเดียมอะไรเนาะ แล้วเราก็ไปกินข้าวเช้ากันนะครับ และแน่นอนนะครับว่าคนจะเข้าห้องน้ำกันเยอะนะครับ เพราะว่า วันที่3เนี่ยเราไปกินข้าว ที่ทำเองนะครับ แน่นอนนะครับว่าผมกินไปเต็มที่กับชีวิต และจากนั้นผมก็ต้องไปปล่อยนะครับ ก็ห้องน้ำในป่าก็นึกออกนะครับว่ามันจะขนาดไหน แต่ไม่อยากรีวิวเยอะ เพราะว่าแค่เปิดไปปุ๊บ สัมผัสดูไม่ได้เลยครับ <laughs> ก็อย่างนั้นแหละครับ แล้วก็ไปกินข้าวกัน แล้วก็จนถึง 7 โมงครับ ก็รวมพลอีกรอบหนึ่งนะครับ จำได้ว่าเกือบกินข้าวไม่ทันนะครับ ก็ครูฝึกก็จะเริ่มจะบอกว่า สถานีเนี่ยมันต้องเข้ม มันต้องอะไรอย่างนู้นนี่นั่นนะ ทุกคนก็รู้ว่าเขาคือใครอะเนาะ เขาก็คือ คนที่ขี่ชอปเปอร์ รูปร่าง ใหญ่แล้วก็ตรงมาหาคุณนะครับ เขาคือจ่านรกนั่นเองครับ ทุกคนก็รู้ว่าจ่านรกก็เป็นยังไงอะเนาะ ก็แบบเราก็รู้อยู่แล้วทุกคนก็รู้อยู่แล้วแต่ผัดของผมนี่เจอตัวจริงนะครับก็ ทักทายไม่มีอะไรหรอกครับ พอทักทายว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอแบบว่าเป็นสถานีที่จะบอกว่าเอ๊ะเราจะผ่านปี3ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พูดทักทายไปสักพักหนึ่งแหละ
ที่นี่ต้องใช้เสียง แหกปากเข้าไป การแหกปากมันเป็นการช่วย ในการระบายความเครียด เพราะวันนี้ครูฝึก เขาจะบีบคั้นพวกเธอทั้งร่างกายและจิตใจ คำว่ายุทธวิธี คือการใช้สัญชาตญาณของมนุษย์ เอาตัวเองให้รอด ในสนามรบ นี่คือคำว่ายุทธวิธี เพราะฉะนั้นเองทำยังไงก็ได้ สัญชาตญาณของมนุษย์นั้นมันกลัวตายทั้งนั้นน่ะแม้แต่ตัวทหารเองน่ะ ไม่มีใครไม่กลัวตาย แต่เราจะดึงสัญชาตญาณของมนุษย์ขึ้นมา <coughs> เพื่อ ให้ตัวเองเรารอดไม่ใช่มึงวิ่งหนีนะ ครูเขาบอกว่าใช้สัญชาตญาณของมนุษย์กูหนีแม่งเลย ไม่ได้ หน้าที่ก็คือการ รบ เราก็ต้องปฏิบัติ แต่ทำไมถึงเราต้องมาฝึก เพราะเขาเคยใช้รูปแบบอย่างนี้แล้ว มันรบชนะ นะไอ้7-15 7-8ที่เขาเขียนตำราขึ้นมาคือเขารบแล้วมันชนะเราถึงต้องมาฝึก การฝึก ก็เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติในการรบ
แต่พอเริ่ม ก็มาหมดแล้วครับ จู่ๆก็สั่งหมอบลุกไปซะเฉยเลย ไม่ทำอะไรผิดนะแต่ว่า ทำไปอยู่ประมาณ 10-20 ครั้งถามแล้วก็กลับไปถามว่า ใครป่วยลุกขึ้นยืนอ่ะ ไม่เป็นไรครับผมมีหลักฐานทั้งหมดเลยครับไปดูได้
แล้วเองคิดดูว่าครูยืนอยู่ตรงนี้45 ผัดเนี่ย ครูจะแข็งไม่แข็งทั้งปีเหรอ เอาให้ไว
ครับ ครับ
เฮ้ยโทษที ลืมถาม เดี๋ยวจะหาว่าครูใจไม้ไส้ระกำลืมถามจริงๆใครป่วยลุกขึ้นยืน
โอ้ย
เฮ้ยให้แน่ใจนะเว้ย สถานีนี้เป็นสถานีที่เด็กตกมากที่สุด เพราะป่วยเทียมเทียม ใครป่วยไม่สามารถฝึกได้ส่งกลับแต่ถ้าป่วยจริงไม่ว่า แล้วก็ไม่แนะนำให้ฝืนด้วย เฮ้ยกูไม่ได้ให้มึงเดินไปไหนกูให้มึงยืน เฮ้ยโลกนักศึกษานี่มึงต้องผ่านการ รับรองจากศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นายแพทย์มึงถึงจะมีสิทธิ์ป่วย เอาให้แน่นะ สถานีนี้เป็นสถานีเดียวที่มีนักศึกษาวิชาทหารตก เพราะครูสถานีนี้ ไม่ใช่ครูฝึกนักศึกษาวิชาทหาร เธออาจจะไม่เคยเห็นหน้า เพราะเราไม่มีความสัมพันธ์ต่อกัน ครูศูนย์ฝึกก็อาจจะมันลูกศิษย์ช่างมันแต่ที่นี่ไม่ใช่ ครูที่นี่ มาจากกองพันทหารราบ มีหน้าที่ในการฝึกทหาร ปีที่แล้วสถานีนี้ให้เด็กตกไปเกือบ170-80 คน เดี๋ยวเธอก็จะเห็นรถจะวิ่งเข้ามารับรอบแรก9 โมงเช้าไม่สามารถฝึกได้ส่งกลับ พวกเธอมาต้นๆยังทัน สามารถขอกลับเข้ารับการฝึกมาเฉพาะในสถานี33อย่างเดียว
นะโอเคก็ประมาณนั้นนะครับแล้วจากนั้นปุ๊บไม่พอครับเขาก็เริ่มเล่นแบบท่ายากเลย โอ้โหเริ่มหมอบคานอนหงาย mountain climber อ่ะ โอ้โหแล้วก็มีกลิ้งอีกนะ แหมไม่พอนะยังมีแบบไปนอนหงายยกแขนยกหัวเข่ายกหัวแล้วก็ร้องเพลงรักมือสองนะครับใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ
1 2 3ต่ พอไอ้เหี้ยเอ้ยเพลงเขาระดับ200ไอ้100 ล้านวิว200 ล้านวิว มึงทำแล้วเหลือ5 วิวเองไอ้เหี้ย ตายตายตายประเทศชาติ หายเหนื่อยยัง มึงเหนื่อยอะไรมากมายนอนก็หายเหนื่อยแล้วเมื่อกี้ยึดพื้นบางคนแม่งก็อู้ โอ้โห เดี๋ยวสั่งหมอบหมอบลงไปให้ไว แล้วหันหัวมาทางครู ทั้งหมดหมอบ เดี๋ยวครูจะดูว่า32เขาสอนอะไรเธอมามั่ง นะ
หลังจากนั้นก็เสร็จปุ๊บคานสูงคานต่ำไปแล้วก็ไปกลิ้งใต้ต้นพุทรา ส่วนไอเราก็นะพอกูจอจ่านรกหันไปปุ๊บหันเลยหันหลังปุ๊บวิ่งเลยอะไรเงี้ย วิ่งเลยแบบ <laughs> อะไรเงี้ยก็เยอะแยะไปหมดเลย แล้วกลิ้งไปสักไกลสุดอ๋อสายก็บอกเอ้ยต้นพุทราอยู่นี่โว้ยอะไรเงี้ย หลังจากนั้นเนี่ยก็บอกว่าอ๋อยศหลังจากนั้นก็เปิดเผยทั้งหมดเลยครับว่า อยากเจอกับจ่านรกใช่ไหมหลังจากนั้นก็ตะโกนว่ากูนี่แหละเว้ยจ่านรกนั่นแหละครับ แต่ว่ามันก็ต้องเพิ่มเสียงนิดนึงนะเพราะแบบผมอยู่ค่อนข้างจะห่างกับจ่านรกมากเลยนะครับ
เราเจอครับ
เขานี่แหละเฮียไม่ใช่
เพชรเถิง เหรอครับ ว้าว อ้าว
เตะฝุ่นเข้าปาก
ใครวะเนี่ยมาหลับเชี่ยตรงนี้เนี่ยมึงบ้าเปล่า นั่งนี่แหละ
ยิงที่ยังมีหน้ามาถ่ายคลิปกูอีก
อ๋อ
แล้วจากนั้นก็กลับไปเข้าแถวเหมือนเดิมนะครับ แล้วจากนั้นเราก็เริ่มทำการ ฝึกนะครับ เขาฝึกอยู่2 section นะครับ ก็คือฝึก เข้าตีนะครับ เข้าตีกับตั้งรับนะครับ ซึ่งเข้าตีเนี่ยจะเรียกว่าเป็นกลุ่มเสือดำนะครับ ก็แบ่งกันไป ส่วนที่แก๊งตั้งรับก็คือแก๊งที่จะเป็นอินซีนะครับผม แต่ตอนเช้าผมไป เข้าตีก่อนนะครับ เข้าตีช่วงนั้นแหละแบบโอ้แดดร้อนมากเลย นะครับ ก็เข้าตีปกติแหละครับ ก็โผหมอบโผหมอบแล้วก็คานสูงคานต่ำผ่านแนวกั้นลวดหนามจากนั้น ก็ตะลุมบอนไปนะครับนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาสั่งก็ต้องเสียงดังนะครับ เพราะว่าแบบเสียงระเบิดเสียงเอฟเฟกต์มันเยอะก็เลยอาจจะต้องแบบเสียงดังนิดนึงเผื่อแบบโอ้โหเสียงกบอะไรบอกว่า มันต้องเสียงดังนะอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนคลิปที่ผมเอามาเนี่ยจริงๆแล้วมีครูที่ไปเยี่ยมด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะแปะไว้ให้เนี่ยครับ แต่ว่ากลัวชื่อเพื่อนมันจะโผล่ออกมาแต่ก็จะพยายามแบบ ลองให้ดูแบบเสียงเอฟเฟกต์ก็พอเนาะ
โอ้ นี่ค่ะกำลังฝึกกำลังฝึกกำลังฝึก อะไรลวดหนาม ลอดลวดหนาม ไหนฟุลกรอยู่นะ ฟุลกรใช่ป่ะฟุลกรห้องสีไหม
เนี่ยใช่ไหม
หน้ากันไม่ได้แล้วฟุลกร
จำไม่ได้ละ
น่าจะใช่น่าจะใช่
เขาจำไม่ได้ ก้อนสู้
ใช่สิฟุลกรมาวะ ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่เขาเลยทำหน้าเห็นชัดว่าใช่
ใช่เมื่อกี้มันต้องหงายไง
โอ้ยวีรพัฒน์มันต้องย้ายค่ายนะไอ้ยย้ายผัดแน่ๆเลยเพราะไม่เห็นหน้า อ้าว โหลดน้ำ
ผ่านลวดมาได้แต่ติดน้ำธรรมชาติ <laughs>
แล้วจากนั้นเราก็จะกินข้าวเที่ยงกันกินข้าวเสร็จเที่ยงปุ๊บคนที่ไปเข้าตีแล้วก็ไปตั้งรับคนที่ตั้งรับมาแล้วก็กลับไปเข้าตีนะครับซึ่งตั้งรับมันก็ไม่ได้ยากขนาดหรอกก็คือนั่งอยู่ในหลุมหรือตั้งอยู่ในแนวนะครับเราจากนั้น เราคำสั่งให้แบบว่าอินซี1น้ำไหลอินซีน้ำไหล2แล้วก็ ถอยกลับไปร่นถอยไงเพราะว่าในเมื่อกลุ่มที่เข้าตีเวลาจะตีตีจนใกล้จะถึงแนว ปะทะเนี่ยกลุ่มที่ตั้งรับจะต้องร่นถอยออกมานะครับผม ครับตอนนี้ อ้าวไป ตอนนี้เราทำหมอบตอนนี้เราตั้งรับอยู่นะตอนนี้ นี่ ข้าศึกตอนนี้ฝ่ายเข้าตีกำลังเข้าตีอยู่นะครับ เนี่ย เฮ้ยจานนรกจานนรกนี่ไงนู่นเลย โอ้ นู่นเดินอยู่เนี่ยเดินช้าอยู่นะ ป่ะเดี๋ยวเต็มตัวแล้วเดี๋ยวจะ easy แล้ว
ตุ้มตะรงตุ้มตุ้มตุ้ม
เนี่ย
สนุกใหญ่เลยนะไอ้สัตว์
เรามี วีดู เรามีวีดูเว้ย ครับตอนนี้ EC 1ครับเดี๋ยวฟังคำสั่งให้ดีนะเพื่อน นะครับแต่ละคนนะEC 1โอ้โหนั่งรอเลยครับผมนอนแล้ว <laughs> ได้ครับก็จบการฝึกนะครับก็กินข้าวเย็นปกติครับแล้วจากนั้นเราก็เดินทางกลับนะครับแต่การฝึกครั้งสุดท้ายก็คือเป็นการถอนตัวในเวลากลางคืนในเมื่อ เราไม่สามารถต่อสู้กับเราไม่สามารถตั้งรับคู่ต่อสู้ได้ของข้าศึกได้เพราะฉะนั้นเราต้องล่นถอยในเวลากลางคืนซึ่งในการล่นถอยในเวลากลางคืนเราก็แค่ เดินกลับที่พักแหละแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าในสถานการณ์จริงก็คือ ก็ต้องไปเดินไปแบบเงียบๆเลยครับแบบไม่ให้มีเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทุกคนก็กลับนะแล้วจากนั้นอาจารย์เราก็มาส่งนะครับมาส่งบริเวณที่ฝายนะครับที่เรามาวันแรกนะครับไม่ผิดมาวันที่3คือถ้าปี2เราจะเดินแบบผ่านๆใช่ไหมแต่พอปี3มันจะมาแบบ เอ้ยเราได้เข้าไปจริงๆแล้วมันก็ไกลนะ ก็ถ้าใครจะเป็นลมก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเรื่องปกติครับเพราะว่าแบบมันก็ใช้แรงมาเยอะนะ แล้วก็ มันเกิดอาการหน้ามืดอะไรอย่างนี้เป็นเนี่ยแล้วเราสองขอให้ทุกคนโชคดีอะไรเงี้ยแล้วก็อวยพรแล้วขี่มอเตอร์ไซค์จำได้ว่าจังหวะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปปุ๊บเนี่ย มอไซค์สตาร์ทไม่ปิดไอ้สตาร์ทไม่ติด <laughs> อะไรเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเฉลยแล้วก็ พาครูกลับไปด้วยแล้วจากนั้นเนี่ยครูกองพันเราก็จะมาอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วจากนั้นก็พาเรากลับ ที่กองพันปกครองเราคือกองพัน33นะครับผมศึกด้วยนะครับ แล้วก็จบวันที่4นะครับและแน่นอนนะครับทุกคนก็อาบน้ำกันอย่างได้เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ก็ เราค่อนข้างจะ special guest นะครับถ้าใครเป็นผู้นักเรียนผู้บังคับบัญชานะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่4ของพวกเราทั้งหมดนะครับ มีทั้งจากนรกการฝึกเข้าตีตั้งรับการถอนตัวในเวลากลางคืนนะครับ <coughs> คือการถอนตัวเวลากลางคืนอันนี้คือแบบเราไปแบบเคลื่อนที่ด้วยวิธีก็คือแบบ เมื่อเราไม่สามารถไปตั้งรับหรือเราไม่สามารถสู้ได้หรือ เป็นการ แอบล่นถอยในยุทธวิธีที่ข้าศึกไม่สามารถมองเห็นได้นะครับแล้วก็ กลับนะกับกองพันเรานะครับแล้วก็ เดินทางก็ค่อนข้างจะไกลนะครับเดินไปแบบเงียบๆเดินไปแบบไม่มีเสียงอะไรนี้ ก็อาจจะมีคนเป็นลมไปนิดนึงก็ เข้าเต็นท์พยาบาลก็ตอนเนี้ยก็อาการก็น่าจะดีขึ้นแล้วส่วนที่ มันจะมีแบบหลายๆกลุ่มที่ไปโรงพยาบาลแล้วตอนนี้เขาก็กลับมาหายดีแล้วคือแบบ พอไอ้นั่นได้นะครับพอแบบ เดินไหวอะไรเงี้ยครับก็คือแล้วจากนั้นจ่านรกก็มาส่งถึงที่เลยแล้วก็ทิ้งข้อคิดเอาไว้แล้วก็ เซ y กูบายราตรีสวัสดิ์พอดีไม่ได้ถ่ายมานะครับ <laughs> ถึงแม้จะมีรูปให้แต่ว่าแบบไม่ชัดอะคือแบบมันมืดแล้วไงครับ จากนั้นเราก็เดินทางกลับกองพันครับผมซึ่งปี2น้องปี2นี่คือแบบโอ้โห คือคลื้นกันจริงๆเลยแล้วแบบโอ้โหพี่ปี3เป็นไงบ้างครับผมก็เลยแบบยกนิ้วโป้งให้โป๊ะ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 แบบ ชิวๆอะไรเงี้ย จากนั้นเข้ากองพันอาบน้ำก็เข้าเต็นท์เคลียร์เต็นท์นอน พรุ่งนี้วันที่5จะไม่มีอะไรมากนะครับก็คือแบบ วันที่4คือแบบสถานี33อะ เริ่มต้นแต่เช้าจบกันด้วยกันกับกองพันอันนี้คือถือว่าจบสถานี33ได้สมบูรณ์แล้วนะครับ ซึ่ง บอกตรงนะว่า ไม่มีอะไรสุดๆเท่าวันนี้แล้วล่ะก็คือเท่ากับว่าถ้าจบวันนี้ก็คือแบบจบแล้วรอดอก็จบแล้ว นะ ถ้าต่อปี4ปี5ผมก็ขอคิดวิธีหนึ่งแล้วกันถ้าใจมา ในวันที่5ก็จะมีการเดินขึ้นเขาไปสักการะรัชกาลที่1นะครับพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับผมแล้วก็ ฟังบรรยายเล็กๆน้อยๆแล้วจากนั้นก็กลับลงมา ที่กองพันแล้วก็กินข้าวเช้าและจากนั้นเราก็จะไปฝึกกัน ติดต่อสื่อสารนะครับซึ่งอยู่บริเวณ ด้านตรงข้ามของ รูปปั้นรัชกาลที่6นะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็กลับกองพันไปหยิบของเคลียร์รถจัดรถว่าคุณจะไปไหนอะไรก็แล้วแต่และทำพิธีปิดจบแค่นั้นนะครับไม่น่าจะมีอะไร เยอะมากนะครับผมซึ่ง <coughs> ก็ มีเท่านี้แหละครับที่จะมารีวิวช่วงตอนนี้ก็เวลาจะ ไม่รู้ในกล้องเห็นป่ะนะ เอาไม่ก็ไม่โฟกัสเมื่อกี้ จริงๆกูก็ปล่อยนอนตั้งแต่ โอ้โห ก็จริงๆครูก็ปล่อยนอนตั้งแต่3 ทุ่มกว่าๆแล้ว แล้วก็ เพิ่งมาจัดของเสร็จภายใน5 ทุ่มนี้นะครับแวะไปอาบน้ำนิดนึง Special Guest Special Hour สำหรับ ผู้บังคับบัญชา <laughs> ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะผมอาจจะถ่ายไม่เยอะหรอกแต่ว่า แอบมาถ่ายแน่นอนนะครับผมสวัสดีครับเจอกันวัน สุดท้ายเนาะ
ก็จบไปแล้วครับสำหรับวันที่4นะครับไม่ได้รีวิวมาขอโทษด้วยนะครับก็อีกประมาณช่วงเดือนหน้านะครับช่วงเดือนธันวาคมนะครับหลังจากผมสอบเสร็จก็จะมี vlog อีกประมาณอีก 2-3 ตัวได้ครับก็คือ เราจะรีวิวเขาชนไก่วันสุดท้ายนะครับและจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่ได้ไปทำมาก็คือเป็นกิจกรรมของทาง ครอบครัวผมนะครับก็คือครอบครัวผมได้ไปทำการ ไปส่งความสุขให้กับน้องๆที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับผม ก็คือด้วยความที่ว่า ผมได้มีโอกาสไปแจกของน้องๆ น้องๆ ที่อยู่โรงเรียนประสาทวิทยานะครับ ซึ่ง แน่นอนนะครับว่าเราไม่ได้แค่ไปแค่แจกของแล้วเราไปเลี้ยงอาหารกลางวันนะครับเสร็จแล้วก็กลับแล้วก็ผมก็มีโอกาสได้เอา GoPro ไปถ่ายด้วยแล้วก็ถ่ายบรรยากาศมานะครับเดี๋ยวก็จะกลับมาให้แต่ไปๆมาๆคือเราก็จะเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงในการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ในกระบอกเสียงในการแบบให้คนมาช่วยเหลือมาบริจาคแล้วก็มา แบบว่าแบ่งปันสิ่งของให้น้องแล้วก็ดูแลสาธารณูปโภคด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ ว่ากันในอีกทีหนึ่งนะครับว่าคลิปจะเป็นยังไงแต่ว่ารอกันหน่อยครับเพราะสัปดาห์หน้าผมสอบ final อีกนะครับ ก็เลยต้องนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ไม่ทราบว่าพอเห็นไหม เนี่ยพอเห็นไหมพอเห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันมีเอกสารมาแล้วผมจะเป็นอีกหนึ่งในกระบอกเสียงนะครับเพราะว่าผมทำ vlog มาหมดเลยอะทำทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ รายละเอียดทุกอย่างนี่ผมจะทิ้ง จะทุกอย่างจะอยู่ในคลิปนี้หมดนะครับอันนี้ที่เราได้ทำมาผมใส่เสื้อสีเหลืองอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับว่า vlog นี้จะทำออกมาเป็นยังไงแต่ว่าจะทำให้ดีที่สุดนะครับก็สำหรับใครชอบ คลิปนี้อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับส่วนว้าของผมเนี่ยเดี๋ยวขึ้นทีหลังนะครับเดี๋ยวแปะเอาไว้ในท้ายคลิปนะครับผม นะครับผมบอกเลยนะครับว่า โอกาสดีๆโอกาสได้คุณได้ไปเปิดตัวได้ไป ทำกิจกรรมดีๆให้กับน้องๆนี่คือโอกาสที่ดีนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนะครับผม แล้วก็อย่าลืม ด้วยนะครับอย่าลืม มาแนะนำติชมกันได้นะครับผมแค่ลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้แล้วคลิปหน้าเราจะทำวันสุดท้ายของปี3นะครับผมสวัสดีครับ ครับปิดแล้ว